Run for health, run for charity.
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวปีหน้ารับรองว่ามาอีกแน่นอนค่ะ แล้วก็รู้สึกว่างานวันนี้จัดได้โอเคมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเราจากทีมอันดาราสปอร์ตคลับนะคะ วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้รับถ้วยรางวัล ชนะเลิศอันดับหนึ่งของนักวิ่งเข้าร่วมการแข่งขันมากที่สุดค่ะ ก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะ ยังไงดิฉันและนักกีฬาทุกคนก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านเข้ามาร่วม เป็นกำลังใจดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อการกุศล แล้วก็กำลังใจที่เราอยากได้ทุกคนก็คือชิงถ้วยพระราชทาน วันนี้เราไม่ได้ค่ะ แต่ได้ถ้วยคนที่เยอะที่สุดก็มีความสุขค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมในนามของฝ่ายบริหารและคณะจัดงานนะครับ Run for Health Run for Charity ก็อยากจะขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่มาร่วมในวันนี้รวมทั้งหน่วยงานต่างๆ ที่ส่งทีมเข้ามา และชมรมต่างๆ ที่ได้ส่งทีมเข้ามานะครับบรรยากาศวันนี้เป็นไปด้วยความทั้งสนุก และก็มีประโยชน์กับในสุขภาพของแต่ละท่านนะครับ ก็อยากจะเชิญชวน ให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพให้ดีครับ ขอบคุณครับ
ในวันนี้เป็นวันที่ทางโรงพยาบาลสิริโรจน์ ได้รับเกียรติจากท่าน ทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรม Run for Health Run for Charity กิจกรรมอย่างนี้จะมีปีเดียวคงไม่ได้นะครับ ปีหน้าและเชื่อว่าอีกทุกๆ ปีก็จะเป็น ปีที่เราจะต้องจัดกิจกรรมในเรื่องของ Run for Health Run for Charity ซึ่งจะเป็นประโยชน์ทั้งในเรื่องของสุขภาพของท่าน ทั้งในเรื่องของจิตการกุศล เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้มาก็จะไปนำไปทูลเกล้าถวายกับพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อที่จะจัดในเรื่องของแล้วแต่พระประสงค์ของพระองค์นะครับ กิจกรรมดีๆ อย่างนี้เป็นเรื่องที่ทางโรงพยาบาลสิริโรจน์ขอขอบคุณพวกเราทุกท่าน แล้วก็เชิญชวนนะครับ ปีหน้ามาร่วมงานกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ